โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon ภาค ห้ากันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กับรถบ้านคันหนึ่งที่มันไม่ได้เป็นรถบ้านอีกต่อไปแล้วนะครับผมมันคือรถ drift นะครับผมรถ drift จาก Formula Drift นั่นเองนะครับผมคันนี้นี่เป็นรถ Toyota Corolla Hatchback นะครับผมหรือว่า Corolla ตูดตัดหรือห้าประตูนั่นเองนะครับผมเป็นรถบ้านๆนะฮะซึ่งเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับแล้วก็ ทำแบบว่าคือคือทำให้มันกลายเป็นรถแข่งไปแล้วนะครับตอนนี้นะ รู้สึกว่าจะเป็นรถของไรอันนะครับผมเป็นรถคันใหม่ของไรอันนะครับเพราะว่าไรอันเนี่ยเขาปลดระวาง จี ที แปดหก ไปแล้วนะครับใครยังจำได้บ้าง จี ที แปดหก คันสีแดงอ่ะที่เขาวางเครื่อง สี่แปดห้า เอ้ย สี่ห้าแปดอ่ะคันนั้นเขาไม่ใช้แล้วนะครับเขาเปลี่ยนมาใช้คันนี้แล้วนะครับผมบอกเลยว่าแรงไม่แพ้ แปดหก แน่นอนครับเพราะว่าเครื่องยนต์ที่ใส่มาเนี่ยจะเป็น สอง เอ อาร์ เอฟ อี นะครับผม สองจุดเจ็ด ลิตร สี่สูบแถวเรียงนะครับพ่วงเทอร์โบลูกใหญ่ๆที่เข้าไปนะให้เดาว่ากี่แรงม้าเครื่องสี่สูบเล็กๆแบบนี้พันกว่าแรงม้านะครับโอ้โห ทำเป็นเล่นไป โคตรแรงทุกคน และนี่ก็คือรถบ้านที่ถูกเปลี่ยนให้มันเป็นรถ drift นะครับผม ก็ตีโป่งออกมานะครับโคตรสวยเลยวะทุกคนคือไม่คิดว่าโคโรล่าจะแต่งแล้วสวยขนาดนี้นะทุกคนนะครับนี่ถ้ามีเข้าไทยมานี่น่าจะมีคนเอาไปแต่งว่ะแบบเป็น wide body นะสวยดีนะครับผมเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวอ่ะเดี๋ยวเราไปดูซิว่าคันนี้เนี่ยมันแรงสักแค่ไหนกันเชียวนะครับ power รถอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะครับผม torque อยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตรครับน้ำหนักรถ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง กิโลกรัมนะครับผมโห เอาเรื่องครับผมขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับรถ drift อ่ะเดี๋ยวลองไปวิ่งกันดูดิ ว่าเป็นยังไงนะครับผมเออเมื่อกี้ลืมดูว่าเบรกเขาใส่ของอะไรเดี๋ยวขอดูขอดูเบรกหน่อยสิเขาใส่ของอะไรนะครับรู้สึกเบรกจะใส่เป็น StopTech นะครับผม ล้อนี่ล้อลายอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออผมว่าทุกคนน่าจะรู้ประวัติรถคันนี้ดีกว่าผมนะทุกคนนะ นี่แล้วก็เป็นไอ้หนุ่มหัวเขียวนะครับ ที่กำลังจะขับรถคันนี้เนี่ย เฟี้ยวฟ้าวทุกคน ไหนลองดิว่ามันแรงขนาดไหนกันเชียวนะครับพันกว่าแรงม้าเลยนะ อุ้ยเสียงสุดยอด เอาเรื่องมาทุกคน โอ้โหสุดยอด เกียร์สี่ยังฟรีอยู่เลย <laughs> เฮ้ยแรงจัด คือมันแรงเกินตัวรถไปแล้วตอนนี้ ไหนมีทางให้ drift ไปข้างหน้าเดี๋ยวดูก่อน เปิดแผนที่ขึ้นมานะครับผม ดูดิมี drift zone ไหมที่แบบว่าเรายังไม่ได้ทำเรามาวิ่งใน drift zone ดิว่ามันจะ drift ได้ดีขนาดไหนนะครับคันนี้ผมว่าจะเอาไปลองแต่งแบบว่าทำเป็น racing ดูนะทุกคน โอ้โหโอ้โหออกตัวครับ แรงมากอะทุกคนนะ เป็นเครื่องเล็กๆนะแต่ว่ารีดแรงม้าได้ถึงพันกว่าแรงม้าเลยนะครับผม ไปครับ โอ้โหโคตรแรง ไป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  ไปครับ drift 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 โอ้โหโอ้โห drift มันมากทุกคน โหแต่ผมก็ drift แหกตลอดเลยอะ <laughs> แต่ว่า drift มันมาก อืมสุดยอดความแรง
You have arrived at your destination.
โอ้โหสุดยอด ไหนมีที่อื่นให้ drift อีกไหม พยายามหาที่ drift ด้วยครับผม หรือว่าเราจะลองไป drift บนเขาดูดิ เออไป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  ไปบนเขาดีกว่าทุกคน เป็นชุดแต่ง wide body ที่สวยมากนะครับ ไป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  มีทั้งหมดหก เกียร์นะครับผมหก speed
Turn around when it is safe to do so.
ไปครับ drift ขึ้นเขา อืม ไปครับยาวไป โอ้โหเสียงเครื่องแบบ เร้าใจจริงๆครับ มันไม่ได้แบบเป็นเสียงเครื่องแบบเหมือนเครื่องใหญ่นะ เป็นเครื่องเล็กๆนะครับผม เหมือนพวก
Turn around
แรลลี่เทอร์โบอะไรอย่าง
when it is safe to do so.
เงี้ย เทอร์โบแรลลี่อะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ดีปันว่ะ เอาเรื่อง ยาวไปครับ โอ้แหกโค้งครับชนต้นมงต้นไม้เอา <laughs> drift ดีนะ แต่ว่าผม drift กากเองนะครับ ยาวไปยาวไป นี่เก็บ เก็บรั้ว เก็บรั้ว drift สนุกดีครับคันนี้ แล้วกู drift อะไรของกูเนี่ยลงข้างทางตลอดเลย <laughs> พี่อั๋นเล่นอะไรเนี่ย เออ drift มัน drift มันคันนี้ ผมว่าถ้าถ้าถ้าไปทำขับสี่แล้วทำไปแบบ racing นะ ผมว่ามันกว่านี้อีก ไปครับยาวไปครับ อ่ะผมว่าผม drift ประมาณนี้แล้วกันทุกคน ก็นี่คือรถ drift คันหนึ่งนะครับ จาก Formula Drift เนี่ยที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถบ้านๆนะครับผม
Turn around
แล้วเขาก็เอามาทำเป็นรถ
when it is safe to do so.
แข่งนะ อ่ะเดี๋ยวเอาไปแข่งสักหนึ่งสนามนะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปแข่งเนี่ย เราต้องไปปรับก่อนนะครับ ปรับให้มันเป็นรถแข่งก่อนนะฮะตอนนี้มันเป็นรถ drift ซึ่ง ถ้าเอามาวิ่งแข่งเนี่ยมันคงจะไม่ไหวนะครับ <laughs> มันก็จะ drift ตลอดทางเลยนะฮะผมก็เลยว่าจะลองเปลี่ยนเป็นขับสี่ดูนะครับผม ไปที่ Auto Upgrade นะครับผม เอ้ย Custom Upgrade นะครับ เปลี่ยนเครื่องยนต์ได้ไหมดูดิ เราสามารถ swap เป็น สามลิตร หก สูบเทอร์โบนะครับผม น่าจะเป็น สอง เจ หรือเปล่า swap สอง เจ ได้นะครับ แต่ผมไม่ swap หรอก ผมจะเปลี่ยนมาเป็นขับสี่นะโอ้พอเปลี่ยนขับสี่ปุ๊บเป็น เอส สอง เลยนะทุกคนนะ โช้คนะครับผมใส่แบบเบรกสปอร์ตไปนะครับ เออเราเราเราจะไม่ drift แล้วนะ ตัดสินใจแล้วเอาสีเขียวนะครับผม ฝาโปรงคาร์บอนครับ นี่โหเขียวปิดเลยนะเขียวแบบเขียวเขียว รู้สึกสีขาวมันไม่ค่อยขึ้นไงก็เลยต้องทำเป็นสีเขียวนะครับ เนี่ย สีเขียวดูขึ้นกว่า ดูดิเห็นไหม เออ นี่ไปทำสีร้านน้าแจ่มมานะเนี่ย <laughs> มีตังค์ผมก็ว่าจะเอารถไปเปลี่ยนสีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีตังค์นะยังไม่ได้แต่งรถเลยผมเลย
In two hundred meters,
ไปครับ
turn left.
วิเครื่อง
Turn left.
แรงจัด
Turn around when it is safe to do so.
อุ้ยแรง จัดแรงมาก แรงมาก
In one hundred meters, turn left.
เอาเรื่องเอาเรื่อง เดี๋ยวก่อน มันต้องจูนรถนิดนึงครับผมเพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนเกียร์มาใหม่เนาะแล้วก็เปลี่ยนของมาใหม่เราต้องจูนนิดหน่อยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปแข่งกันสักหนึ่งสนามนะครับผม นี่สีเขียวโคตรสวยอะบอกเลยมันเป็นสีเขียวที่แบบ เขียวเขียวนะรถก็ยังสวยแต่งเป็น wide body มาด้วยนะครับไม่รู้ว่าเข้าไทยปีไหนนะผมหรือว่าเข้ามาแล้วหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย ใครรู้ก็ลองช่วยเม้นบอกกันหน่อยนะครับป้ายทะเบียนตองแปดซะด้วยนะครับผม เราก็จะเจอแต่พวกรถ drift ทั้งนั้นเลยนะครับรถรถ drift พวกนี้ก็คือแต่งมาเหมือนผมแหละ แต่งมาเพื่อจะมาแข่ง circuit โดยเฉพาะเลยนะครับ ไปครับพร้อมลุย Let's go ไปครับ โอ้โหแต่ละคันนี่แรงๆทั้งนั้น ไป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  โอ้ยโอ้ย เหมือนรถเรามันเบาเบายังไงไม่รู้อะ เพราะว่าเครื่องมันแรงด้วยมั้งแล้วรถเบามันก็เลยดูเหมือนจะปลิวๆตลอดนะครับ ไปครับผม ยาวไปยาวไป อืม จีตูดจีตูด ยังหาจังหวะแซงไม่ได้ว่ะนี่ได้แล้วไปครับผม ขับสี่ที่บอกเลย ขับง่ายนะครับ รถในเกม Forza ทุกคันต้องเป็นขับสี่ครับผมมันถึงจะขับง่ายนะ หรือไม่ถ้าเป็นขับหลังก็ต้องเปิด traction control นะครับไม่งั้นแล้วก็ ล้อมันจะแบบฟรีตลอดเวลานะครับผม เอออันนี้เป็นคำแนะนำจากผมนะหรือใครชอบแบบขับหน้าอะไรนี้ก็ได้นะ แต่ต้องปิด traction นะเอ้ยต้องเปิด traction นะครับผม ไปครับผมจังหวะนี้ยังอยู่อันดับที่หกอยู่นะครับ ยังตามเข้าไปติดๆยังแซงไม่ได้นะครับผม หาจังหวะแซงยากมาก เพราะว่าจี้ไม่ถึงตูดมันสักทีเลย <laughs> โอเคได้อยู่ จังหวะนี้ ไปครับผมกับเครื่องยนต์ สอง เอ อาร์ เอฟ อี ปึ๊บ หลบป้าหลบไปเฮ้ย หลบไปหลบไป อย่าไปครับ ไปไปไปอย่าไป โอเคโอเค ข้างหน้าเรานี่ก็โคโรล่าเอ <laughs> จะบอกโคโรล่าคอร์สด้วยกันโคโรร่า Hatchback เหมือนกันนะครับผม ผมว่าผมแซงได้นะโค้งหน้าเนี่ย ปึ๊บ นี่เข้าลึก แล้วก็ทามิยา ไปครับ โอ้โห ลืมเก็บ checkpoint เมื่อกี้คิดว่าโดน checkpoint แล้วนะ ไปครับผม นี่ไง นี่ไงแซง โอ้โห <laughs> มาแรงเกิน โอเคครับ รอบสุดท้ายแล้วทุกคน รอบสุดท้าย บอกเลยว่าชนะแน่นอนครับ อย่าไป อย่าไป รีบเล่นสักนิดนึง นี่ มีโชว์ มีโชว์ มีโชว์คนดูด้วย ยังนำอยู่ ยังนำอยู่ อ่า drift โชว์ไป drift โชว์ไป แหม พอนำแล้ว drift อย่างเดียวเลยพี่อั๋นเนี่ย ไปครับผม เดี๋ยวไป เฮ้ย ผมว่าเอาคันนี้ไปวิ่งแรลลี่ก็ถ้าจะมันอยู่นะ เอาไปวิ่งแรลลี่ผมว่ามันเลยทุกคน เอาไปวิ่งเก็บพวกสนามดินเนี้ย น่าจะเข้าท่าอยู่ โอ้โห เข้าโค้งแรงเกินแล้วเผื่อเผื่อ ไปครับเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้ว เราไม่เน้นขับสวย เราเน้นขับเร็วนะ ชนไปเถอะ ขอบทาง ชนได้ไม่เป็นไรครับผม เย้ ชนะขาดลอย วู้ฮู้ อันดับหนึ่งครับ แหมเลขสวยนะ สามสองหนึ่งเลย เออ ไปวิ่งออฟโรดผมว่าน่าจะมันว่ะทุกคน ไหนๆก็มันเป็นขับสี่อยู่แล้วอะ เอาละมา เดี๋ยวเรามาแข่ง dirt rally กันนะครับผม ดูซิว่าแข่งทางดินจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> คลาส เอส สอง ด้วย บอกได้เลยว่ามันแน่นอนครับผม ถ้าจะลื่นน่าดูเนี่ย ผมไม่ได้ใส่ยางออฟโรดมาด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้ใส่โช้คออฟโรดมาด้วย น่าจะลื่นน่าดูนะ แต่ก็ใส่ semi-slick มาแหละ ก็น่าจะวิ่งได้อยู่นะครับ แต่มันก็คงจะลื่นๆหน่อยนะครับผม ต่างจากยางออฟโรดนะทุกคน ยางออฟโรดที่มันมีปุ่มๆไง เออ แต่ไม่เป็นไรครับ ชิวๆ ชิวๆอยู่แล้วนะ โอ้รถแต่ละคันนี่แต่งออฟโรดมาทั้งนั้นแหละ มีเราใส่ ใส่ยาง semi-slick <laughs> เฮ้ย แต่ได้อยู่ มันไม่สำคัญหรอกว่าใส่ยางอะไรมาครับ มันสำคัญที่ว่า อะไรอยู่ในห้องเครื่อง เออ ไปครับผม นี่ นี่ดูอะไรอยู่ในห้องเครื่อง สอง เอ อาร์ เอฟ อี นะครับผม โอ้โหโคตรแรงอะบอกเลย โอ้โหเป็นไง ออกตัวมาก็กินขาดนะครับผม โอ้โห เบรก เบรก เบรกไม่ทันชนไปเลย ไปครับ อ่า ออกตัวมาก็กินขาดนะครับผม รู้สึกช่วงนี้ยังวิ่งอยู่บนถนนอยู่นะ ไอ้ล้อเราไม่เลี้ยวอ่ะ อ่าเราเริ่มเริ่มลงหญ้าแล้ว เฮ้ย เบรก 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 ไปครับ โอ้โห สัมผัสได้ถึงความลื่นนะผม ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย ไปครับ อย่าไปครับ อย่าไปอย่าไปโอ้โห drift ตลอดทางนะทุกคน ดูดิ <laughs> drift จริงๆ drift ตลอดทาง มันลื่นมันลื่น โอเค ไปไปไปอย่าไปอย่าไป เว้ยแต่ว่าสนุกดีนะวิ่งทางดินเนี่ย มันมันดูแบบว่ารถสไลด์ไปตลอดทางครับผม เออสนุกดีนะฮะ อยากให้ทุกคนมาลองนะ แต่ว่าอย่าลืมเอายางออฟโรดมาด้วยนะครับผมไม่งั้นมันจะลื่นเกินไป <laughs> ไปครับผม เครื่องยนต์พันม้า กับสนามแคบๆไม่เหมาะกันเลย โอ้ย วิ่งวิ่งไม่เหมาะเลยนะครับ เออแต่พอเจอถนนแบบนี้ค่อยชั่วหน่อย ไปครับวิ่งมา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอ้โห drift ตลอดทางอ่ะอันเนี้ย ดูดู ไม่ยอมเลี้ยวแล้วต้องดึงเบรกมือช่วยนะครับ ให้หน้ามันเข้า แล้วก็ค่อยๆเหยียบไป ดูเหมือน drift นะทุกคน power slide ตลอดเลยนะครับ ไปครับผม อย่าไปโอ้ยมันมาก โคตรมันโคตรมันลื่นดีจังเลย นี่ชนไปแล้วเอา โอ้โหมันจริงครับผม ไปไปยาวไปยาวไป ให้อารมณ์เหมือนขับโตโยต้ายาริสเหมือนกันนะทุกคนนะ รู้สึกว่าเขาจะไม่ทำขายแล้วหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะ รู้สึกตัวนี้จะเป็น รถที่เขาขายในอเมริกานะครับผมโคโรร่า Hatchback เนี่ย ไม่รู้ว่าเข้าไทยหรือเปล่านะครับ นี่ต้องรอดูนะ หรือว่าเข้าไทยแล้วก็ไม่รู้นะ ใครรู้ช่วยเม้นบอกผมด้วยนะครับ ไม่ได้ศึกษาเรื่องรถเลย เย้ อันดับหนึ่งเฉย แต่ก็ไม่ทิ้งไม่ได้ทิ้งห่างนะครับ เพราะว่ารถรถเราไม่ รถผิดรถอ่า เป็นไรติดอ่างวะเนี่ย <laughs> เพราะว่ารถเรามันเป็นรถใช้ผิดประเภทนะครับ เออ แล้วผมติดอ่างเฉยเมื่อกี้ <laughs> ตลกตัวเองว่ะ เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ารถเราคันนี้เนี่ยจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับ top speed ไปที่แบบสูงสุดของรถที่จะทำได้นะครับผม ไป let's go ไปครับ โหเอาเรื่องมาทุกคนนะ เอาเรื่องทุกคนนะครับ สองร้อยกว่าแล้ว โอ้ยรถรถบ้านจริงป่ะวะเนี่ย เฮ้ย รถบ้านวิ่งสามร้อยครับผม เอาเรื่องเอาเรื่อง ไปครับทางตรงยาวๆครับ ยาวไปสามร้อยห้าสิบโอ้โหลงเนินลงเนินไหลไหล สามร้อยหกสิบโอ้โหยังไหลต่ออีกได้ ตรงนี้ขึ้นเนินตรงนี้ขึ้นเนิน ตรงนี้ขึ้นเนินครับผม <laughs> ความความเร็วรถเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเลยเนินนี้ไปเดี๋ยวมันมันก็น่าจะเป็นทางลงเนินแล้วล่ะ สามร้อยหกสิบสองครับ ไปต่อเรื่อยๆครับผมสามร้อยหกสิบสี่ หกสิบสี่แล้ว
Four hundred meters.
หกห้าหก หก
Turn sharp left.
หกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดสิบ
four hundred meters.
สามร้อย เจ็ดสิบเอ็ด
Turn sharp left.
เจ็ดสิบเอ็ดแล้วเจ็ดสิบเอ็ดแล้วอีกนิด นึงเจ็ดสิบสอง
Turn sharp left.
เจ็ดสิบสอง
Recalculating route.
เจ็ดสิบสอง
two hundred meters.
รู้สึกว่าได้แค่เจ็ด สิบสองนะครับผมสามร้อยเจ็ดสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
Turn sharp left. In two hundred meters. Turn sharp left.
อุ้ยแรงจัดแรงจัด
In one hundred meters. Turn sharp left.
โคตรแรงโคตรแรง
In one hundred meters. Turn sharp left.
โหแรงมากนะครับผม ภาคนี้ทำดีนะ ทำทางตรงมาให้โคตรยาวเนี่ยครับผม
In four hundred meters. Turn sharp left. Turn sharp left.
สุดยอดระยะเบรกโคตรไกล <laughs> ป้ายเดี๋ยวเราไปแข่งกันอีกสักหนึ่งสนามนะครับผมเออขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ดีทุกคนทุกคนชอบรถสีอะไรกันบ้างครับส่วนตัวแล้วผมชอบสีเขียวนะ ไม่รู้เป็นไรชอบสีเขียวดูเป็นธรรมชาติดีมั้ง ก็เลยชอบนะครับ มาครับ พร้อมลุยครับผม Let's go โอ้ยเจอซุปเปอร์คาร์ว่ะทุกคน โอ้ยเจอซุปเปอร์คาร์ครับทั้งนั้นเลย เอาเรื่องว่า ซุปเปอร์คาร์ก็ซุปเปอร์คาร์ โอ้โหชนเต็มๆเลยเมื่อกี้ ไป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  รถบ้านแต่หัวใจซุปเปอร์คาร์นะเว้ย เออทำไปเล่นไป แซงครับ แซงไม่ได้แซงไม่ได้ ปึ๊บอ่าแซงแซงแซง โอ้ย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  โอ้เลี้ยวไม่ดีอ่ะทุกคนผมมาเร็วไปหน่อยครับแหกโค้งเลย เซน่าว่าไงเซน่าโดนแซงครับผม <laughs> เร็วแรงแซงซุปเปอร์คาร์ โอเคไป โอ้ยเกาะอันดับสามได้แล้วว่ะ เกาะตูดไปครับเกาะตูดไปครับ พยายามหาจังหวะแซงให้ได้ โอเค ตามมาแล้วตามมาแล้ว โหเดือดจัดเดือดจัดพันม้าครับผมพันม้า แซงซุปเปอร์คาร์ว่ะเอาล่ะ แซงซุปเปอร์คาร์ครับโอ้โห <laughs> แต่ว่าเรื่องเลี้ยวเนี่ยผมบอกว่าเลี้ยวยากมากเลยครับผม เออเราเราไม่มีระบบ aerodynamic มันวิ่งเร็วๆแล้วคือแบบคุมยากนะครับ มันชอบลื่นถลายไปอย่างเดียวเลยนะโอ้แต่ว่าบอกเลยว่ามันมากเฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะโอเคโอเคหกสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วครับใกล้จะเส้นชัยแล้วโอ้โหแข่งกันยันเช้าเลยนะผมไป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 ยูฮูซุปเปอร์คาร์ยังตามไม่ทันนะครับแรงจัดโอเคไปครับเบรกนิดนึงรถเราเลี้ยวไม่ดีโอ้โห drift ตลอดทางเลยว่ะไปครับไปครับแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนโค้งหน้าโค้งสุดท้ายแล้วครับผมโค้งสุดท้ายแล้วเพื่อนโค้งสุดท้ายแล้วยาวไปครับยาวไปวู้ฮู้นี่เข้าเส้นชัยแบบโคตรสวยมีโดดเข้าด้วย <laughs> สุดยอดนี่มาขับรถกินลมชมวิวเล่นในเมืองกันสักหนึ่งนะครับผมกลางคืนแบบนี้ก็สวยนะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่คือเมืองเม็กซิโกนะครับผมเล่นเกมนี้ก็เหมือนเหมือนเราขับรถเล่นแบบว่าไปทงไปเที่ยวอะไรได้เหมือนกันนะทุกคนช่วงนี้โควิดใช่ไหมไปไหนไม่ได้ชวนเพื่อนมาเที่ยวครับเที่ยวเมืองเม็กซิโกนะครับผมแล้วปลูกต้นไม้ไว้เยอะจังเลยวะเนี่ยชนสักทีดิโป้งอุ้ยกระถางไม่แตกแต่กระเด็น <laughs> นี่รอบเดินเบานี่ก็เพราะอยู่เหมือนกันนะทุกคนฟังดิเออเสียงเพราะอยู่นะเอาเรื่องจัดคันนี้นี่กินลมชมวิวนะครับชาวบ้านเขากำลังนอนนะครับอย่าเหยียบแรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนด่านะครับผมเหยียบแรงปุ๊บโดนด่าเลย <laughs> เออเฮ้ยมีเสียงระฆังด้วยทุกคนมีเสียงระฆังติ้งดึงติ้งดึงด้วยนี่มันเป็นเวลากี่โมงวะเนี่ยระฆังตีตอนแดดจ้าๆเอ้ยแต่ตอนแดดกำลังจะออกอุ้ยอุ้ยอุ้ยพังร้านกันแล้วกู <laughs> เฮ้ยตรงนี้มันน่าโดนัทว่ะทุกคนนี่อ่าชาวบ้านด่ากูแล้ว <laughs> ชาวบ้านด่านะครับผมมึงมาซิ่งอะไรตอนนี้กูจะหลับจะนอนไปไปยาวไปโอ้โหแรงจัด รู้สึกว่าภาคห้าเขาจะทำพ็อปมาเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเวลาการขับเข้าป่าทุกคน เราสังเกตดิพวกกิ่งมงกิ่งไม้อะไรเงี้ยชนชนได้หมดเลยนะ ไปพร้อมลุย ดูซิเปลี่ยนเป็นยางออฟโรดแล้วจะวิ่งดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม three two one go ไปยาวไปครับ วู้ฮู้ยาวไป อุ้ยวิ่งดีว่ะทุกคน วิ่งดีจัด โอ้มันมันมัน โดดเป็นกบเลย ใส่โช้คออฟโรดมานี่คือแบบ เหมาะมากทุกคนนะ โอ้ตรงนี้เป็นไงโอ้โหตูดชนตูดชน ไม่แซงหรอกโว้ยไม่แซงหรอกโว้ยอ่า ถนนเปียกด้วยทุกคนนะถ้าจะลื่นน่าดู เออวิ่งดีกว่าเดิมเยอะเลยว่ะ เห็นได้ชัดเลยครับผมว่ามันไม่ลื่นแล้วเนี่ย ไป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  โอ้ยชนชน ไปเว้ยไปเว้ยเฮ้ยผมจะโดนแซงแล้วทุกคนนะ โอ้ my god ยาวไปยาวไป เนี่ยบอกแล้วสนามเนี้ยมัน ขับมันมาก เป็นสนามลงเขานะครับผม มีที่ให้โดดด้วย วู้ฮู้ไปกันเลย เดี๋ยวไปครับโอ้โหถ้าไม่มีขอบทางนี่ผมว่าตกเขาตายไปแล้วเนี่ย อืม อย่าไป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  เออสนุกดีว่ะทุกคน เป็นรถที่แต่งซิ่งก็วิ่งสนุกแต่ง drift ก็ drift สนุกนะครับแล้วก็แข่งออฟโรดก็วิ่งสนุกเนี่ยครับผม อะไรจะดีขนาดนี้นะครับ โอเค ยาวไปครับผมวิ่งไปได้ครึ่งทางแล้วทุกคน นี่คือสนามแข่งลงเขานะครับผม แข่งแบบสปรินต์นะครับรอบเดียวจบ โอเคครับครับ โอ้โคตรมัน ไปไปไปยาวไปยาวไป เรายังนำอยู่นะครับผม ยังนำอยู่ยังนำอยู่ นี่คือรถแรลลี่พันแรงม้านะครับ แรงจัดแรงจัด อย่าไปอย่าไป โคตรออฟโรดเลยว่ะ ทางนี่ไม่ได้เป็นทางตรงๆนะเป็นทางแบบคดเคี้ยวด้วยโหเลี้ยวมันเลย อย่าไปครับพี่น้องโอ้โหเบาๆเบาๆเบาๆแวบ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับทุกคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วนี่เองครับ อันดับหนึ่งแน่นอน แวบ เอาไปครับโอ้เส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับเรียบร้อยอันดับหนึ่งครับผม มันดีว่ะทุกคนเออเอามาวิ่งออฟโรดก็สนุกดีนะครับ โอ้ดูสภาพรถดิ <laughs> โคตรเปื้อนเลย เออ แต่เปื้อนงี้ก็เพราะว่าเราเอาไปขับออฟโรดไงทุกคนรู้สึกว่า เอ ไอ เวลาขับรถเนี่ยมันจะเปิดหน้าต่างด้วยนะ เปิดกระจกเปิดกระจกไม่ใช่เปิดหน้าต่าง เออเปิดกระจกไว้ด้วยนะครับผม น่าจะแบบว่ารับลมไงเพราะว่ารถคันนี้ไม่มีแอร์นะครับเป็นรถ circuit เป็นรถ drift ไง เออ <laughs> เนี่ยเขาเจาะรูระบายอยู่นะ เออประมาณนี้ก็โอเคครับผมวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับเจ้า Toyota Corolla Hatchback นะครับของ Ryan นะครับรถคันใหม่ที่เอาไว้ใช้แข่งใน Formula Drift นะครับผมคันนี้ก็อยู่ในโหมด Formula Drift นะครับผมก็เอามาแต่งกันได้นะครับเอามาลองวิ่งกันได้นะครับผมขับสนุกดีนะฮะ เป็น Toyota Corolla Hatchback ที่เป็น Wide Body นะครับสวยดีนะครับผมคันนี้ โอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไม่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับ บ๊ายบาย